ทิศทางน้ำตาลโลก อินเดียผลิตเอทานอลเพิ่ม จับตาสถานการณ์น้ำตาลไทย สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้bao chon ทำคลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาตามดูสถานการณ์ อ้อยและน้ำตาล ทรายนะครับของโลกและของไทยนะครับ กับทิศทาง ที่ทางโรงงานน้ำตาลอินเดีย นะครับ ของประเทศอินเดียนั้นตัดสินใจนำน้ำอ้อยไปผลิตเป็นเอทานอล เพิ่มมากขึ้น และคาดการณ์ว่าผลผลิตน้ำตาลอาจจะลดลงไป 1.5 ล้านตัน ทั้งนี้เป็นเพราะว่าทางรัฐบาลอินเดียได้มีการกระตุ้นให้โรงงานน้ำตาลต่างๆ หันมาผลิตเอทานอลมากขึ้น ตั้งแต่ 2 ปีที่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการ ใช้ราคาเอทานอลที่สูงขึ้น การ สร้างโรงกลั่นเพิ่มขึ้น รวมไปถึงการตั้งเป้าหมายการผสมเอทานอลในน้ำมันภายในปีพ.ศ. 2565 และถึงแม้ว่าการผลิตน้ำตาลจะลดลงไป แต่ก็จะไม่ส่งผลกระทบถึงการผลิตน้ำตาลในประเทศนั่นเองนะครับ เพราะว่าประเทศอินเดียนั้นผลิตน้ำตาลได้มากนะครับ มีโรงงาน น้ำตาล 479 แห่งนะครับ ในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็ปิดตัวลงไป 30 กว่าแห่งแล้วนะครับสำหรับโรงงานน้ำตาลในอินเดีย อินเดียนั้น บริโภคน้ำตาลเป็นหลักภายในประเทศนะครับ ส่งออกไม่มากเท่าไหร่นะครับ ซึ่งการส่งออกนั้นก็ยัง ด้อยกว่าไทยอยู่นะครับสำหรับการส่งออก แต่อินเดียก็แย่งตลาดของไทยคืออินโดนีเซียนั่นเองนะครับ จับตาอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลไทยนะครับ หลังจากที่อินโดนีเซียนะครับ รับ นำเข้าน้ำตาลจากอินเดียมากเพิ่มขึ้น ในปัจจุบันภูมิภาค เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นภูมิภาคที่มีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจมากที่สุดโดยเฉลี่ย 4% หากจะต้องพัฒนาธุรกิจน้ำตาลในภูมิภาคนี้ คงจะต้องพิจารณาจากปัจจัยความท้าทายสำคัญต่างๆ ซึ่งก็เป็นผลดีต่อไทย ประเทศที่มีการผลิตอ้อยและน้ำตาลอันดับหนึ่งในอาเซียน และอินโดนีเซียประเทศที่นำเข้าน้ำตาล เป็นอันดับหนึ่งใน อาเซียนด้วยเช่นกัน แต่ทั้งนี้ อินโดนีเซียก็ได้นำเข้าน้ำตาลจากอินเดียเพิ่มมากขึ้นใน ปีนี้ ซึ่ง อินโดนีเซียนั้นลดภาษีการนำเข้า น้ำตาลจากอินเดียให้เทียบเท่ากับในภูมิภาคอาเซียนนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ อินเดียก็แย่งตลาดน้ำตาลของไทย จากอินโดนีเซียเพิ่มมากขึ้น อีกทางด้วยสำหรับในปีนี้ทิศทางจะเป็นอย่างไรนะครับสถานการณ์น้ำตาล ก็น้อยของอินเดียเพราะไปผลิตเอทานอลของบราซิลก็เริ่มผลิตเอทานอลลดการผลิตน้ำตาลลงก็ถือว่าเป็นทิศทางที่น่าจะสดใสอยู่สำหรับ ในปี 2564/65 ในปีการผลิตอ้อยปีนี้นะครับก็ถือว่าเป็นทิศทางที่น่าจะสดใส อีกปีหนึ่งที่ราคาอ้อยก็น่าจะพุ่งขึ้น ถึงอย่างไรผลกระทบ ก็จับตาดูทิศทาง ระหว่างอินโดนีเซียกับอินเดีย อีกทางด้วยซึ่ง อินโดนีเซียนำเข้าอันดับหนึ่งในอาเซียนนะครับท่านผู้ชมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ